การแจ้งตาย การแจ้งตายนั้นมีกำหนดระยะเวลาหรือไม่ สำหรับกรณีที่มีคนตายนะครับ การแจ้งตายเนี่ยให้เราแจ้งตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาตายหรือเวลาที่เราพบศพนะครับ แต่ถ้าท้องที่ใดก็ตามที่การคมนาคมไม่สะดวก หรือมีเหตุจำเป็น ผู้อำนวยการทะเบียนกลางเนี่ยก็อาจจะขยายระยะเวลาได้ตามสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกิน เจ็ด วันนับแต่เวลาตายหรือพบศพนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ การแจ้งตายเนี่ยก็มีสองกรณีก็คือคนตายในบ้านกับตายนอกบ้าน ถ้าตายในบ้านเนี่ยให้เจ้าบ้านหรือผู้ที่พบศพก็ได้นะครับ แจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งที่ในท้องที่ที่มีคนตายเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่เวลาตายหรือพบศพ ถ้าคนตายนอกบ้านนะครับ ให้คนที่ไปกับผู้ตายหรือพบศพ แจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งท้องที่ที่มีการตายหรือว่าการพบศพ หรือท้องที่ที่จะพึงแจ้งได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับแต่เวลาตายหรือเวลาที่พบศพเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ กรณีเช่นนี้จะแจ้งต่อพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจก็ได้ กำหนดเวลาก็ให้แจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าท้องที่ใดเนี่ยมีการคมนาคมที่ไม่สะดวก ผู้อำนวยการทะเบียนกลางจะขยายเวลาออกไปตามที่เห็นสมควรก็ได้ แต่จะต้องไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ หากไม่ปฏิบัติตาม ไม่ปฏิบัติตามมีโทษหรือไม่ ก็มีโทษต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับเอกสารที่ใช้ในการติดต่อในการแจ้งตายนะครับ หนึ่งก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน ฉบับเจ้าบ้านที่คนตายมีชื่อและรายการบุคคลนะครับ ถ้ามีนะครับ สอง หนังสือรับรองการตายจากโรงพยาบาล ในกรณีที่ถ้าถ้ามีหนังสือรับรองนะครับ สาม บัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้ง นี่คือเอกสารที่ใช้นะครับ แล้วขั้นตอนการติดต่อนะครับ หนึ่ง ผู้แจ้งนะครับ ผู้ที่แจ้งเนี่ยยื่นเอกสารหลักฐานต่อนายทะเบียน เพื่อตรวจสอบและลงรายการในมรณบัตร สอง จำหน่ายชื่อผู้ตายออกจากทะเบียนบ้าน โดยเขาจะประทับคำว่าตาย สีแดงไว้หน้ารายการของคนตายนะครับ สาม เขาก็จะมอบใบ มอบมรณบัตรตอนที่หนึ่ง สำหรับ ตอนที่หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยคืนกับผู้แจ้งนะครับ การแจ้งตายต่อนายทะเบียนท้องที่ที่อื่น หากยังไม่ได้มีการแจ้งตาย แต่มีการย้ายศพไปอยู่ต่างท้องที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องที่ที่มีการตายหรือพบศพ เจ้าบ้านของบ้านที่มีการตาย บุคคลที่ไปกับผู้ตายขณะตายเนี่ย ผู้พบศพหรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากบุคคลดังกล่าวแล้วแต่กรณีจะแจ้งการตายต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งณสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นแห่งท้องที่ที่พบศพ อยู่นะครับหรือท้องที่ที่มีการจัดการศพโดยการเผาฝังหรือทำลายก็ได้โดยผู้แจ้งจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือรับรองการตายของผู้ตายซึ่งออกให้โดยโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่บุคคลนั้นตาย และพยานบุคคลไม่น้อยกว่าสองคนซึ่งสามารถยืนยันตัวบุคคลของผู้ตายได้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีหนังสือรับรองการตายผู้แจ้งการตายอาจจะใช้ผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์เช่นการตรวจสายพันธุกรรมมีการตรวจพิสูจน์จากหน่วยงานของรัฐหรือสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือใช้เป็นหลักฐานประกอบการแจ้งแทนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแจ้งตายนะครับก็มีกำหนดระยะเวลาซึ่งเบื้องต้นก็คือจะต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่วันที่ตายหรือพบศพนั่นเองนะครับ